ปู่สี่ห้าปีเนี่ยครับ
สองตัวแหน่สามตัวแหน่
อืม
มันก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสิมาให้ ถ้าผู้เพิ่นมาให้เพิ่นก็คือมาให้ตรงๆเลยโอ้ยตีนี้เลขเขาละว่าซั่นเลาว่า เอ้า อันอยากได้ตีเลขนั่นน่ะ ขายไปนะก็เลยว่าจั่งซี้
ครับปู่ครับ
นมัสการค่ะปู่
อ้าวสาธุสาธุพากันมาหยัง
มาขอเลขครับปู่
ยินตาว่าปู่บอกแม่น
ว้ายมาขอเลข
อ่าได้ยินข่าวว่าปู่บอกเลขไหมค่ะบอกแม่น
ครับผม เออบอกเลขแม่นทุกงวดเลยครับ
อ่าเขาสู่หวด
มันก็แม่นอยู่เป็นบางงวดล่ะมันก็บ่ได้แม่นซุงวดดอก
อืม
แม่น
อันยามมันได้มันก็ได้ยามมันบ่ได้มันก็บ่ได้
ครับ
สิบบันซาหาบันลือเนาะปู่เนาะ
เออ บอกเพิ่นไปขายนาเพิ่นขายบ่ทัน
โอ้ย
วางจะงวดเบางหนึงแม่นบ่ปู่งวดเบางหนึงนี่แม่นบ่
อืมขายว่าท่าน เอาเก้าเก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าเก้าศูนย์ก็ขายหน้าขายบ่ทันเนาะค่ะ
บ่แม่นว่างวด951
เก้าหาหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่งวดเมื่อกี้หนึ่งสี่เนาะปู่เนาะ
เก้าเก้าศูนย์แกเอาลอตเตอรี่ให้ดูอยู่
เออเก้าเก้าศูนย์อีก
เออ
เด้ลอตเตอรี่ก็ได้
โอ้โซ่เลยค่ะ
เก้าเก้าศูนย์ปู่
อ้าวบ่แม่น
เกือบได้รางวัลที่หนึ่งตัว
อยู่ไสน้อ
โอ้
ตกใส่ว่าโอ้ยพระก็เว้าม่วนๆบ่เห็นซ้ำ
เป็นหยังก็ได้ค่ะปู่
เอาไปไว้ไสล่ะบุโอ้อยู่ในยามพู้นมั้ง
โอ้
โอ้ตั้งแต่
งวดเก้าเก้าศูนย์ปู่ไปเอามาจากไหนครับ
โอ้กันก็อิหยังล่ะ มันไอ้ก็ตีเอามันมันก็มาก็ฝันนั่นล่ะที่ว่าฝันนั่นน่ะ
เล เลขลอยเหรอครับ ปู่ลอยมาเหรอครับ หรือว่าไงครับ
เออเลขมันลอยมานั่นแหละ
โอ้มาเก้าเก้าศูนย์เลยเหรอครับ
มา990ล่ะ แต่มันหักมันบ่อยู่ทางหน้าติมันอยู่ทางหลัง
โอ
เอ้ยมันอยู่ทางหลังมัน
้
มันบ่ได้อยู่ทางหน้านะ
ครับ
เออมันอยู่ทางหน้ามันอยู่บ่ได้อยู่ทางหลัง
แต่ว่าก็ถือว่าแม่นอยู่เนาะเก้าเก้าศูนย์นะปู่เนาะครับ
ตั้งแต่เก้าเก้าห้าหนึ่งเนาะ
มันก็แล้วแต่เพิ่นตั่ว
ปู่บอกนาที
มาของปู่
อืม
สุดท้ายเนาะซื้อแทบไม่ทัน
ครับ
อืม
มันซื้อไม่ทันนะครับ ปู่ตอนนาที
อืม
เออ
สุดท้าย
ปู่ฝันตองวดแล้วบ่จ้า
ลาว
ยังบ่ทันได้ฝันแหล้ว
อืม
เดี๋ยวคันฝันก็สิส่งให้ดอกทาง LINE นั่นน่ะส่งให้เพิ่นนี่ล่ะ
อืม
เครื่องมือ
เพราะว่าเพิ่นมี LINE อยู่
ปู่ได้ตัวใดตองวดค่ะ
เอ้ามื้อวานจุดธูป
จุดธูป
ปู่จุดทูบได้ตัวไหนครับ
อืม
ข้อยหาอั่นอยู่ในโทรศัพท์มันไปลี้อยู่ไสบ่ค่อยจำได้อยู่
ปู่จำได้บ่
จำได้
ปู่ปู่ได้ตัวไหนครับ
อัน จุดธูปเมื่อวานนี่อยู่ไอ้
ครับครับหน้าธรรมจักรใช่ไหมปู่
นั่นๆๆๆนั่นน่ะเขามาจากกัน
โอ้ครับ
ไปพ้อธูปอยู่หน้าพู้นล่ะ
ครับ
ไปหาธูปนั่นล่ะก็เลยไปพ้อ
ครับ
อืม
ก็เลยเอามาจุดลองเบิ่งกันนะว่า มันอิหยังวะ
สามตัวเลยเหรอปู่
สามตัวแล้วเนาะ
โอ้
ชัดแจ๋ว
ค่ะ
มันก็สองเก้าสี่
สองเก้า
สองเก้าสี่
สองเก้าสี่
สองเก้าสี่แล้วครับปู่
อืมบัดนี้ แต่ถ้าเลข ถ้าธูปเราจุดเราจะไปเบิ่งตัวเทิงเราต้องเบิ่งจากจากข้างล่างขึ้นข้างบน
ครับ
ครับ
อืมอืม
สี่เก้าสอง
ก็สิแม่นตั่วคันบ่คันก็คูณหกประตูโลด
สองเก้าสี่สี่เก้าสอง
สี่เก้าสองนะครับ
ต่องวดไว้ก่อนนะปู่เนาะ
เออเอาต่อต่องวด
เอ้า ที่ ที่ว่าปู่มานอนแล้วงูเข้ามาหาปู่นี่เป็นแบบไหนครับปู่ครับ
เอ้าก็งูอีหลีนี่แหล้วตัวส่ำนี่ล่ะ
เข้าเข้ามาในเต็นท์เราเลยเหรอครับปู่
บ่มันเข้าบ่ได้ดอก คืนแรกนั่นตะขาบมาหา
เออ
โอ้
ตะขาบมันหมุนก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เอ้าแต่ก็บ่เห็นตัวดอกแต่รู้ว่าอยู่ตะขาบ
ครับ
ก็เลยไล่มันหนีนี่มาหยังคนสินอนก็เลยว่าจั่งซี้
เออ
มื้อที่สองมาก็งูไอ้มันขึ้นมาหา มันมาเรื่อยล่ะงูอยู่หั้นน่ะ
โอ้
คันว่าคันว่าของลี้ลับมันก็บ่แม่นนะมันเห็นตัวอยู่นี่นะ
ครับ
ครับ
อือคันของลี้ลับพู้นไปหายายพู้น
ครับ อืม
หายายแล้ว
เลข
อันนั้น อันนั้นแน่นอนเลยล่ะนะอันนั้น
ส่วนส่วนเลขของปู่นี่จะเป็นเลขนิมิตใช่ไหมครับ ปู่ไม่ใช่เลขสูตรใช่ไหมครับ
เลขฝันนี่ล่ะ
เลขฝัน
เลขฝัน
ฝันคือฝันตามภูมิต่างๆ
อืม อืม
ปู่ธุดงค์ไปเรื่อยบ่ค่ะ
อ๋อ
ก็ไปเรื่อยๆแหละ
โอ
ได้ยิน้ข่าวว่าปูปูบอกเลขถือไลายหมองกันว่าอยู่วัดบ่ได้บ่
อีหลีบ่ปู่
แม่น
อีหลีบ่ปู
แม่น
โอ้โห
ว้าย
ย้ายหลายวัดแล้ว
เฮ้ยหลายวัดแล้ว
อืม อืม
อือจั่งใดสิ
อันที่เล่าว่าว่าขายหน้าทื่อนี่ เขาเจ้าถือกหน่อยเด้ซื้อขายหน้าบ่ทันพี่น้อง
ขายนาบ่ทัน
อ๋อขายน้ำ
ใช่ แต่เขาก็ได้อยู่ก็สองสามหมื่น
โอ้
อืม
เขาเจ้า อั่น เขาเจ้า อั่น บ่ค่อยเล่นปานใดทางนั้นน่ะ
ครับ
อือ
จน
หว่าง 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 อั่น หว่างออกพรรษานั่นล่ะ
ครับ โอ้
หว่างออกพรรษา
ถูกมากี่งวดแล้วครับ ปู่จนย้ายวัดนี่นะครับ ปู่
มันก็ถูกตลอดอะ แต่มันหั้กมันบ่ค่อยมีคนนั้นแหม ลางเที่ยเขาก็โทรมาเอาจั่งซี้ก็ บอก บอกไปก็เลขถูกก็บ่ซื้อแหน่ก็บ่ซื้อ เพิ่นว่ามันได้ออกตัวเก่าเพิ่นว่า
เออ
อืมโทรถามบ่ซื้อ
อืม สายบุญก็คือสายบุญคือบอกถูกอยู่แต่ว่าสายบุญก็
อืม
อืม
ยังไม่ได้มาต่อบุญกับพระอาจารย์ด้วยใช่ไหมครับ
ยังบ่ซื้ออืม
ครับ
อืม
สมมุติว่ามันออกไปแล้วแม่นบ่
ครับ
บัดนี้มันเลขมันก็มาตัวเก่าก็บอกตัวเก่าหั้นล่ะ
ครับ
มันก็ออกตัวเก่าอีหลี
อืม
เขาบัดบ่เชื่อเอาเลขตัวเก่าใดมาออกตัวเก่าว่าซั่น
เออ
อืม มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
งวดงวดนี้ปู่ย้ำให้หน่อยนะครับ ตัวไหนนะครับ เมื่อกี้นี้ที่พระอาจารย์ปู่บอกว่าจุดธูป
สี่เก้าสอง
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 สี่เก้า
สองเก้าสี่ สี่เก้าสอง
ก็แล้วแต่
ครับ
จุดธูปก่อนบวงสรวง
เลขน่ะอย่าอย่าสิเคลื่อนว่าอย่าสิคิดว่ามันสิเคลื่อนคันคันเพิ่นเพิ่นมาให้แล้ว
อืม
ตัวไหนคือตัวนั้นใช่ไหมปู่
อืม ตัวใดคือตัวนั้นเป๊ะ คันขึ้นก็คือแต้มหนึ่งคันลงก็คือแต้มหนึ่งจั่งซี้นะ
อืม
มันก็อยู่กับภูมิพร้อมนี่แหละ
ครับ
อืม จั่งผู้ปรมาจารย์ใหญ่นั่นคักกว่า
อืม
ก็รู้จักเลาอยู่ตั่ว อัน
คือประวัตินี่คือไม่ธรรมดานะครับ ปู่ถูกจนย้ายวัด
เฉย
ใช่ไหมครับ ปู่ธุดงค์ไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอครับ
อันยะ
ปู่
ไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะ
โอ
ปู่ได้ยินข่าวว่ามาจากปู่ไปอุบล
้ ไปอุบลเพิ่งมา
ครับเพิ่งมา บอกก็ถูกที่อุบล
ไปอุบล โอ๊ย มันเว้า มันเว้าใหม่คือใหม่ซื่อล่ะ
ครับ
อืม
งวดมันออก012น่ะ
ครับ
ผมว่ามันไม่ใหม่นะมันก็ไม่หนีมันก็ไม่นานนะครับปู่
ยังไม่นานเลยปู่
แล้วก็ไอ้812นั่นก็อีก
ครับ
เออ
โอ้
อ่า แต่ แต่ แต่เขาบ่เชื่อข้อยว่า <laughs> ไปมันแม่นซี้ล่ะเว้าเล่นเว้าหัวนี่ล่ะ
อา
เขาบ่ค่อยเชื่อข้อยดอก
ถ้าปู่ได้บอกก็คือออกตรง
โอ้
อ่าคันออกแล้วก็คือ
เลยเนาะปู่เนาะ ถ้าผู้ใดเชื่อก็ได้แม่นบ่ค่ะ
อืมผู้ใดเชื่อก็ได้
ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ได้
บ่เชื่อก็คือบ่ได้นะ
แม่นแม่นค่ะปู่
อืม
มีความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ความเชื่อส่วนบุคคล
อันนี้ก็บ่ได้บังคับกันเด้
ส่วนมากจะสองตัวหรือสามตัวครับปู่ครับ
ส่วนมากก็สองตัวแหน่ โดยมากสิมาสองตัวละหลาย
สองตัวจะไหล
คนดวงอีหลีเดะจั่งสิได้สามตัว คือว่าบุญคักคักเดะ
อืม ครับ
ค่ะ
อา
ดวงเปิดเนาะปู่เนาะ
อืม
จั่งสิได้สามตัวเนาะ
มัน มันต้องมันต้องเปิด คันเพิ่นเปิดให้ก็คือ ก็คือได้นี่นะ
ครับ
เพิ่นบ่เปิดก็คือบ่ได้ คันเว้าเรื่องอยู่ในเกาะนี่ โอ๊ย เกาะไอ้ที่ว่าน่ะ
ครับผมครับ
เกาะกุดหินนั่นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะ ลงไปทางไอ้บ้านท่าลาดน่ะ
คือเป๊ะเลยใช่ไหมครับปู่ที่นั่นนะครับ
มื้อนั้นมันออก417บ่
ครับ
สิเข้าพรรษาบ่
อืมสามตัวเลย
อืม
นี่เว้าใหม่คือใหม่นี่
บ่ปู่
อืม
สามตัวแล้วเนาะ
โอ้
ป๊า
ก่อน
ตั้งแต่
ดโถ
เข้าพรรษามาบ่ทันได้หลุดตัวนี้
อา
ของปู่แม่นบ่ค่ะ
โอ๊ย ตั้งแต่เข้าพรรษาได้ตั้งแต่012พู้นน่ะ
ว้า
จ้ะ
ปาด
ตั้งแต่ศูนย์หนึ่งสองมานี่ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับปู่
ยังบ่หลุด
บ่
โอ
แต่หากบ่มันบ่ค่อยมีคนสนใจข้อยดอก
้
เพราะว่า
นี่ล่ะบอกแล้วบ่เชื่อเนาะปู่
ก็ เออ บอกแล้วว่าเสีย
ค่ะ
บอกแล้วบ่เสือเอง
อา
อืม
อืม
ๆบัดนี้012นั่นข้อยก็ว่า เลขนั่นหนึ่งสองเด้อเขาบ่ได้บอกสามตัวเด้เขาบอกแค่สองตัว
ครับ
ครับ
เขาบอกแล้วเขาก็เซ้ยเขาบ่ได้สนใจเด้บอกแล้วก็แล้วไปหมู่เจ้าสิซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็แล้วไปนะ อันผู้เสียก็ได้นะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้
บ่ธรรมดาเดะเนาะปู่นี่ นับหลงแล้ว
อืมนับลืมยังวะ
นับจนลืม
อืม
อืมบัดนี้ก็เลยเข้ามาอยู่เกาะ เข้าไปอยู่เกาะสองปีว่ะไปเล่นน้ำในในเกาะน่ะ
อื้อฮือ
ก็คันที่ว่า อั่นลอยน้ำกระทงห้วย ว่าแม่นพู้นแหล้วศาลาครัวพู้นแหล้ว <laughs> กระทงมันบ่ไปเนาะปีนั้น
อืม
น้ำท่วมพอดีเพิ่นมื้อมื้อลอยกระทงแล้วเพิ่นเอากระทงมาปล่อย กระทงพญานาคล่ะ
ครับ
ตั้งแต่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม
หนึ่งสามหนึ่งพู้น
ครับโอ้เข้ามาตลอดเลยเนาะ
แต่ว่าจักปีแล้ว
117 แล้วก็
หนึ่งสามหนึ่ง
131 ตั้งแต่พู้นมายังบ่หลุดแม่นบ่ปู่
อ่า บ่
โอ้โฮ ผู้ใดเชื่อปู่ก็คือได้เนาะค่ะ
โอ้กี่งวดแล้วครับนี่
โอ้จักปีแล้วเจ้าว่าสี่ห้าปีแล้ว
เออ
อ๋อ
สี่ห้าปียังไม่หลุดเหรอครับปู่
ยังไม่หลุด
บ่
อ๋อ
ปาด
ป๊าด พี่น้อง ฟังเอาเด้อค่ะ